ผมจะเล่าเรื่องของเด็กชายชื่อ Louis Braille ที่สูญเสียการมองเห็นจากอุบัติเหตุตอนอายุเพียง 3 ขวบ ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ลุยส์ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ ผมอยากเรียนรู้เหมือนคนอื่นๆ ลุยส์เคยบอกกับคุณครู ในยุคนั้น คนตาบอดต้องพึ่งพาตัวอักษรนูนขนาดใหญ่ อ่านยากและใช้เวลานานมาก ลุยส์ไม่พอใจกับสิ่งนี้ เขาต้องการระบบที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพกว่า แรงบันดาลใจของเขามาจากรหัสมอร์สสำหรับทหาร ซึ่งเป็นระบบจุดและขีดที่สื่อสารกันในความมืด ลุยส์นำแนวคิดนี้มาพัฒนาต่อยอด เขาใช้เวลาหลายปีในการทดลองและปรับปรุง จนในที่สุดก็เกิดเป็นอักษรเบรลล์ ระบบการเขียนที่ใช้จุดนูน 6 จุดทำให้คนตาบอดสามารถอ่านและเขียนได้ด้วยปลายนิ้ว นี่แหละสิ่งที่ผมตามหามาตลอด ลุยส์อุทานเมื่อเขาเข้าใจหลักการทั้งหมด อักษรเบรลล์เปิดโลกแห่งการเรียนรู้และความรู้ให้กับคนตาบอดทั่วโลก Louis Braille เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา ผู้ชายคนนี้คือ hero ตัวจริง